สวัสดีครับ ในส่วนของกระบวนการสถานศึกษาตรวจสอบคำขอกู้ยืมเงิน ต้องทำอย่างไรกันบ้าง มาดูกันครับ ขั้นตอนสถานศึกษาตรวจสอบคำขอกู้ยืมเงิน จะเป็นส่วนหนึ่งในขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่ผู้กู้ยืมเงิน ได้มีการยื่นคำขอกู้ยืมเข้ามายังสถานศึกษาแล้ว และทางสถานศึกษาจะต้องดำเนินการตรวจสอบคำขอกู้ยืมเงินให้เรียบร้อยตามช่วงเวลาที่กองทุนกำหนด สำหรับขั้นตอนแรก ให้ทางอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ของสถานศึกษาเข้าสู่ระบบด้วย user ผู้ตรวจสอบรายการ ที่เมนูจัดการข้อมูลกู้ยืม เลือกตรวจสอบแบบคำขอกู้ยืมเงินครับ จากนั้นกดปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงรายการคำขอกู้ยืมเงินที่รอตรวจสอบทั้งหมดขึ้นมา ให้คลิกเลือกรายการที่ต้องการทำการตรวจสอบได้เลยครับ ในส่วนแรกจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลการศึกษา หากพบว่ามีข้อมูลไม่ถูกต้อง ทางผู้ตรวจสอบรายการสามารถแก้ไขข้อมูลโดยกดปุ่มแก้ไขข้อมูลการศึกษา เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มถัดไปได้เลยครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลผู้กู้ยืมเงิน และตรวจสอบเอกสารที่ผู้กู้ยืมเงินได้ทำการแนบเอกสารเข้ามา ให้ผู้ตรวจสอบรายการคลิกเปิดเอกสารเพื่อตรวจสอบ หากถูกต้องครบถ้วน ให้กดปุ่มเอกสารถูกต้อง แล้วกดปุ่มถัดไป แต่หากไม่ถูกต้องให้กดปุ่มเอกสารไม่ถูกต้อง และระบุเหตุผลเพื่อให้ผู้กู้ยืมเงินกลับไปแก้ไขครับ ส่วนที่ 3 ตรวจสอบข้อมูลบิดา ข้อมูลมารดา หรือผู้ปกครอง ให้คลิกเปิดเอกสารเพื่อตรวจสอบ แล้วกดปุ่มเอกสารถูกต้อง หรือเอกสารไม่ถูกต้องครับ สำหรับกรณีที่ผู้กู้ยืมเงิน ระบุผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีรายได้ ให้ผู้ตรวจสอบรายการ ตรวจสอบเอกสารรายได้ และกรอกข้อมูลในช่องรายได้ต่อปีด้วยครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไป ส่วนที่ 4 จะเป็นการตรวจสอบคุณสมบัติผู้กู้ยืมเงิน โดยให้ผู้ตรวจสอบรายการเลือกตอบคำถามจากรายการด้านล่าง จากนั้นกดปุ่มยืนยัน แล้วเลือกพิจารณาคำขอกู้ยืม พิจารณาคำขอจากการสัมภาษณ์ จากนั้นกดปุ่มถัดไป ส่วนที่ 5 จะเป็นการยืนยันข้อมูลทั้งหมด หากถูกต้องครบถ้วน ให้ผู้ตรวจสอบรายการทำเครื่องหมายถูกที่กล่องข้อความด้านล่าง แล้วกดปุ่มถัดไปได้เลยครับ ระบบจะแสดงสถานะว่า ระบบได้บันทึกการตรวจสอบคำขอกู้ยืมของสถานศึกษาแล้ว ระบบจะส่งรายการนี้ไปยังกองทุนเพื่อดำเนินการต่อไป สถานศึกษาสามารถตรวจสอบสถานะโดยกดปุ่มกลับหน้าตรวจสอบแบบคำขอกู้ยืมเงิน เลือกแท็บเมนูตรวจสอบสำเร็จ จากนั้นกดปุ่มค้นหา เพื่อแสดงรายการทั้งหมดได้ หรือใส่ข้อมูลที่ตัวช่วยการค้นหา เพื่อระบุข้อมูลรายคนได้ครับ ระบบจะแสดงรายการที่ค้นหามาให้ตรวจสอบสถานะคำขอกู้ยืมเงิน และสามารถดูรายละเอียดคำขอกู้ยืมได้ครับ ถือเป็นการจบขั้นตอนสถานศึกษาตรวจสอบคำขอกู้ยืมเงินแล้วครับ